สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้เรามาเอฟนะเรามาอัปเดตนะฮะพระปิดตาเนี่ยฮะตุ๊กตาเล็กนะครับนะสำหรับรุ่นนะครับรวยเหนือดวงครับพี่นะรวยเหนือดวงนะครับนะวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันพี่นะครับ รายการที่หนึ่งวันนี้ที่มาเป็นเนื้อผงธูปนะครับปิดจีวรนะฮะแล้วก็สายสิญจน์ครับพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทนะครับ นี่ฮะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์ผมได้เลยนะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ต่อมาครับรายการที่2เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินนะพี่นะฮะเลข code number หมายเลข5ด้วยพี่นะรายการนี้300 บาทเช่นเดียวกันครับนะรายการนี้300 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่3นะครับรายการนี้เป็นเนื้อนะฮะ นี่ฮะเนื้อชานหมากนะพี่นะรายการนี้พี่กำไรข้อมือเงินแท้นะฮะเลข code number 52พี่รายการนี้แบ่งปันที่300พี่นะฮะ300 บาทนะครับกำไรข้อมือเงินแท้นะครับต่อมาครับรายการที่4ครับรายการนี้กันเอ้ยอ๋อเมื่อกี้เนื้อกระเบื้องโบสถ์พี่นะเบื้องโบสถ์นะครับรายการนี้ดินี่เนื้อชั้นหมากนะครับนะติดจีวรหลวงปู่และสายสิญจน์เลข code number หมายเลข90ครับพี่รายการนี้นะฮะ นี่ครับรายการนี้เอาไป300 บาทนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5นะครับเป็นตะกรุด3กษัตริย์ครับพี่เงินทองหน้าพี่เลข code number หมายเลข68ครับเลข code number หมายเลข68พี่นะรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่300 บาทเช่นกันพี่300 บาทเช่นกันพี่รายการที่5นะครับ ต่อมาครับรายการที่6พี่รายการนี้เป็นเนื้อเขียวนะครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้นะเลข code number หมายเลขตัวเดียวพี่หมายเลข3นะครับรายการนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆพี่รายการนี้ นี่ฮะ รายการนี้300 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับ300 บาทวันนี้จัดโปรโมชั่นให้พี่จับคู่500ไปเลยนะฮะจับคู่ผมให้500ไปเลยพี่นะรายการนี้รายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับนี่ฮะรายการที่7นะครับเพ้นสีประจำวันเกิดพี่เลข code number หมายเลข2รองหัวหน้าพี่รายการนี้เอาไป250 บาทครับพี่รายการที่7เอาไป250 บาทครับพี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินนะฮะโรยเกสรนี่ฮะ โรยมวลสารพี่ว่านเสาหลงหรือเปล่าพี่นะเลข code number หมายเลข69นะครับรายการนี้เอาไปพี่250 บาทครับพี่รายการที่8นะครับนะต่อมาครับรายการที่9ครับรายการที่9เป็นเนื้อดำใบลานนะครับโรยมวลสารนะครับกำไรข้อมือเงินแท้เลข code number หมายเลข40ครับเลข code number หมายเลข40นะพี่นะรายการที่9ครับ รายการที่10ครับรายการที่10มาเป็นเนื้อผงธูปนะครับรายการนี้นะฮะอุดพลอยนะครับนะเลข code number หมายเลข10พี่รายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่200 บาทพอพี่นะครับขอแบ่งปันพี่ที่200 บาทนะครับเนี่ยฮะรายการที่10ครับ รายการที่11พี่รายการนี้เป็น paint สีประจำวันเกิดนะครับเลข code number หมายเลข16พี่รายการนี้แบ่งปันที่250 บาทครับพี่รายการนี้แบ่งปันที่250 บาทนะครับนะรายการที่11ครับนะ ต่อมารายการที่12ครับรายการที่12เป็น paint สีประจำวันเกิดเหมือนกันพี่เลข code number หมายเลข12ครับรายการนี้250 บาทครับรายการนี้250 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการที่3รายการนี้เป็นเนื้อกระเบื้องนะครับนี่เลข code number หมายเลข97ครับเลข code number หมายเลข97ครับนะติดจีวรหลวงปู่และสายสิญจน์พี่รายการนี้300 บาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่13นะครับต่อมาฮะรายการที่14พี่รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับปิดแผ่นทองพี่เลข code number หมายเลข51นะครับเลข code number หมายเลข51นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่250 บาทครับ250 บาทนะพี่นะรายการที่14ครับต่อมาฮะรายการที่15พี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับโรยมวลสารฝังพลอยแดงเลข code number หมายเลข52ครับรวมไปที่7พี่รายการนี้นะขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่250 บาทนะครับนะรายการที่15นะครับ ต่อมาครับรายการที่16ครับรายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณตะกรุดทองแดงเลข code number 50รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่200 บาทนะครับรายการที่16ครับนะฮะ200 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่17ครับรายการที่17รายการนี้เป็นเทนสีประจำวันเกิดเลข code number หมายเลข64รายการนี้250 บาทนะครับถ้าเป็นรายการสีประจำวันเกิดผมให้คู่ละ400 บาทนะครับนะสนใจปิดกันได้เลยพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18นะครับรายการที่18มาเป็นเนื้อเขียวนะฮะนี่นะฮะ ว่านสาวหลงพี่เลข code number หมายเลข21นะครับรายการนี้อุดตัวโค้ดนะครับรายการนี้200 บาทพอพี่นะครับรายการที่17นะครับต่อมาครับรายการที่18ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระเบื้องโบสถ์นะครับอุดแบงค์นะฮะนี่ฮะโรยแบงค์เสกนะครับเลข code number หมายเลข56หรือเปล่าพี่นะครับรายการนี้200พอพี่เอาไป200 บาทพอพี่รายการที่18ครับต่อมาครับรายการที่19ครับ รายการที่9รายการนี้เป็นเนื้อผิวสายลุ้งนะครับเลข code number หมายเลข13ครับรายการนี้โรยแบงค์เสกเหมือนกันพี่รายการนี้ขอที่220 บาทพอพี่นะครับรายการที่19นะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่20ครับนะตะกรุดทองแดงพี่รายการนี้เป็นเนื้อ เจ้าม่วงนะครับนะเหมือนเจ้าน้ำเงินนะพี่นะ รายการนี้นะครับนะเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับนะเนื้อผิวมะม่วงสวยๆงี้ตะกรุดทองแดงครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่200 บาทพอพี่นะครับ200 บาทพอพี่รายการที่20นะฮะสำหรับ EP นี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับพรุ่งนี้หรือเย็นนี้มีพระมาใหม่แน่นอนนะครับฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยพี่สำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ